สวัสดีครับ สวัสดีครับ เอฟ ซี ช่องทีธงธร ชาแนล เอฟ ซี น้องต้นข้าวสุปรียาครับ โอ้ไม่ได้พบกันวันสองวันนี้ก็ <laughs> มันก็เหงาอยู่นะ <laughs> วันนี้นะครับเรามาพบกันวันที่ สิบเอ็ด เดือนธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด วันนี้อากาศเย็นครับนะไม่มีแดด วันนี้อากาศเย็นสบายเลยนะที่ กาฬสินธุ์ภาคอีสาน นะที่บ้าน ที่บ้านท่านเป็นยังไงบ้าง นะบรรยากาศเป็นยังไงยังไงก็เม้นบอกกันด้วยนะครับ วันนี้นะครับเราอยู่ในห้วงที่ นะมันมีเรื่องหลายเรื่องนะครับ เรื่องหนึ่งที่เราจะลืมไม่ได้ก็คืออยู่ในระหว่างที่ เราถวายความอาลัยนะครับแด่สมเด็จพระบรมราชชนนี พระพันปีหลวงนะครับที่เสด็จสู่สวรรคาลัย นะเรื่องที่หนึ่งนะครับ เรื่องที่สองนะครับ คนไทยเรานะครับอยู่ในช่วงที่ต้อง ส่งความ หวังดีส่งความช่วยเหลือนะครับให้กำลังใจพี่น้องที่ประสบภัยจากภาวะน้ำท่วมอุทกภัยภัยธรรมชาติ นะทั่วประเทศนะครับนะปีนี้ก็ประมาณสักเจ็ดสิบจังหวัด ได้รับผลกระทบจากนะภาวะ นะภัยธรรมชาติน้ำท่วม นะไล่มาจากภาคเหนือนะครับจากแม่ฮ่องสอนยันนั่นแหละครับ ยันถึงภาคใต้นะครับภาคใต้ล่าสุด นะล่าสุดนี่ก็หนักมากนะครับเป็นที่ ภาคกลางภาคใต้เหนือกลางใต้ตะวันออกเฉียงเหนือ ก็ที่อยู่ในลุ่มน้ำนะครับล้วนได้รับผลกระทบจากภัยธรรมชาติพวกเราก็ให้กำลังใจกันนะครับเราก็ต้องส่งกำลังใจ นะเป็นภาระหน้าที่หนักมากของรัฐบาล ที่ต้องรับผิดชอบมีหนำซ้ำนะครับในขณะที่ยังแก้ปัญหาที่ จากภาวะน้ำท่วมหนักที่ภาคใต้ยังไม่จบ ก็เกิดการปะทะกันที่ชายแดน กับเขมร นะก็จนกระทั่งทำให้ลุกลามนะครับลุกลามกลายเป็นสงครามขนาดย่อมเลยแหละ จะว่าย่อมก็ไม่ได้เพราะว่าลากอาวุธหนักแล้วก็ทางกองทัพไทยก็ได้ กองทัพอากาศก็ได้ใช้เครื่องบินขึ้นบินรบเครื่องบินรบขึ้นบิน นะวางไข่ ก็เป็นเรื่องการรบที่ อืมเต็มรูปแบบ เหลืออย่างเดียวก็ยังไม่ได้ประกาศสงครามเท่านั้นเอง แต่ก็เป็นสงครามย่อยๆตรงนี้ก็หนัก ถึงวันนี้นะครับก็ ทราบว่าได้ข้อมูลจากกองทัพ ได้แถลงมาในล่าสุด ถึงเช้าเนี้ยนะครับ ทหารกล้าลูกหลานไทย ได้พลีชีพเพื่อชาติไปแล้วทั้งหมดเนี่ยเก้านาย แล้วก็บาดเจ็บร้อยกว่านาย ตรงนี้นะครับพวกเราก็ต้อง ร่วม ส่งความรักและ ความสามัคคีกันไว้ส่งใจไปให้พี่น้องทหารหารที่ทำหน้าที่อยู่ที่ชายแดน ขอให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองให้ปลอดภัย นะครับแล้วก็ คนไทยพี่น้องคนไทยที่อยู่ในชายแดนในพื้นที่ ข้อพิพาทพื้นที่รบ พูดง่ายๆในชายแดนนะครับทั้งห้าจังหวัด ทั้งไล่จากอุบลเลยครับอุบล ศรีสะเกษบุรีรัมย์สุรินทร์ สระแก้วจังหวัดตราดจังหวัดจันทบุรีเนี่ยนะครับและหลายท่านและหลายพวกเรานี่นะครับก็ได้รับความเดือดร้อนกันทั่วหน้า มีการต้องอพยพจากบ้านเรือนทิ้งบ้านเรือนตัวเองไปไปหลายแสนครอบครัว ไปหลายแสนคน นะเราก็ให้กำลังใจ เหมือนกับน้องต้นข้าวสุปรียาแหละครับน้องต้นข้าวสุปรียาเนี่ย ในขณะที่รับงานไปด้วยน้องก็ไม่มองข้ามงานไม่มองข้ามภารกิจไม่มองข้ามสิ่งที่มันเกิดขึ้นในประเทศไทย ไม่ว่าน้ำท่วมน้องก็ระดมทุนไปช่วย ร่วมกับโรงเรียนกาญจนานุเคราะห์ กับทีมงานทุกคน กับพ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี ร่วมกัน ก็น้ำใจก็หลั่งไหลไปผ่านให้น้องต้นข้าวเป็น ตัวแทนนะครับนำส่งความช่วยเหลือไปช่วยพี่น้องชาวภาคใต้ เกิดการรบกันในชายแดนทุกครั้ง น้องต้นข้าวเนี่ยจะไวมากในการที่จะ ตอบรับคือประสาทสัมผัสความรวดเร็วใน ความจริงใจของคนนะจิตใจงามนะ น้องไวมาก นะอย่างเมื่อคืนนี่ขนาดน้องรับงานนะรายงานวันเกิดของ ที่บ้านท่านสสเนาะที่จังหวัดปทุมธานีนะ น้องก็ยังส่งใจไปชายแดน นะน้องก็ยังเรียกร้องให้คนไทยรักและสามัคคีแล้วก็ร่วมกันส่งกำลังใจไปให้พี่น้องทหารหาร นะส่งความหวังดีไปยังพี่น้องที่อยู่ในชายแดน เนี่ย นะครับเป็นเด็กเป็นศิลปินเด็กที่มีความห่วงใย น้องจึงยืนอยู่ในเวทีของศิลปิน เป็นศิลปินแนวหน้าได้เลยนะครับในทุกวันนี้ นะพูดง่ายๆถ้าเป็นวงการลูกทุ่งเนี่ยน้องนี่ยืนแถวหน้าเลยไม่อายใครนะ เราไม่ได้เราไม่ได้โอเวอร์นะ เพราะด้วยองค์ประกอบของ บุคลิกในทุกเรื่องน้องมันมีเขาเรียกว่าครบอ่ะ นะครบ ครบเรื่องอะไรเรื่องทักษะการร้องการรำ ขึ้นสูงได้ลงต่ำได้หลบเสียงได้ นะเสียงของน้องมันจะกลมกล่อมกับดนตรี คีย์ทุกคีย์น้องอยู่กับคีย์ คีย์ไหนคีย์ไหนก็ตามเสียงน้องก็จะกล่อม นะมันมันกลมกลืนไปกับคีย์เพลง จังหวะทำนองของเพลงท่วงทำนองของเพลงเนี่ย นี่น้องทำได้เป็นพิเศษเลย นะศิลปินนักร้องหลายคนนะ เสียงดีแต่มันไม่ไปมันไม่ได้ไปกับคีย์มันไม่ได้ไปเป็นเนื้อเดียวกันนะ มันไม่ smooth แต่น้องเนี่ยเขา smooth ขึ้นได้หลบได้ <laughs> โอ้โหมันกลมกล่อมกันเนี่ย นะมันเหมือนโอ้อะไรมันเรียบร้อยจัง <laughs> มันน่ามันน่าติดตาม เนี่ยมันน่าฟัง น่าชวนฟัง นะสิ่งเหล่านี้แหละครับมันนอกจากความสามารถและก็ทักษะและพรสวรรค์ในการร้องแล้วเนี่ย น้องยังมีเรื่อง ราวในชีวิตส่วนตัวที่พูดแล้วพูดอีกนะพูดไม่เบื่อ น้องเป็นคนที่อยู่เป็นน้องเป็นคนที่ให้ความเคารพสถานที่ ให้ความเคารพเจ้าภาพ ทุกงานไม่ว่างานเล็กงานใหญ่ น้องให้ความสำคัญทุกคนที่มีส่วนในการสร้างสรรค์กิจกรรมที่น้องได้มีโอกาสไปร่วม ไม่ได้ไม่ได้มองข้ามแม้แต่ตัวเล็กๆมดงานมดอะไรพูดเทียบกับมดงานเนี่ยน้องก็ให้ความสำคัญ เทียบเทียบแล้วก็คือไม่ว่าคุณจะเป็นพนักงานกวาดถนนไม่เป็นพนักงานภารโรงเป็นคนขับรถเป็นอะไรน้องให้เกียรติหมดอ่ะ น้องไม่ได้มองข้าม ความเป็นคนเนี่ยให้ค่าความเป็นคนน้องให้ความสำคัญ มันเป็นเรื่องที่โอ้โห พอมาติดตามน้องต้นข้าวแล้วมันมีได้หลายเรื่องนะได้ทบทวนตัวเอง นะได้บอกว่าเออเราขนาดอายุมากขนาดเนี้ยเรายังไม่ได้บางอย่างยังไม่ได้รอบคอบ นะยังไม่ได้ มันยังไม่ได้เท่าน้องต้นข้าวเลยอ่ะพูดง่ายๆบางอย่าง แต่พอเห็นในสิ่งที่น้องต้นข้าวแสดงออกมาเราเราทำให้รู้โอ้ นะเรื่องนี้เราลืมนี่หว่าเนี่ยเราก็ได้กลับไปทำพูดง่ายๆ <laughs> เออเป็นสิ่งที่ดีครับ ฉะนั้น นะพวกเรานะครับในภาวะที่ ชาติบ้านเมืองกำลังมีปัญหา นะก็ให้มองให้วางความเห็นต่างไว้ก่อน <coughs> เอาความรักและสามัคคีนะเอาชาติเป็นหลักเสร็จแล้วก็ จับมือกันเดินต่อ นะด้วยความรักและสามัคคีเหมือนน้องต้นข้าว นะก็ฝากไว้ ในสิ่งที่มันเกิดขึ้นทุกอย่างเราหลีกเลี่ยงไม่ได้แต่เราสามารถต้องสามารถที่จะอยู่กับเหตุการณ์เหล่านั้นได้ ให้กำลังใจพี่น้องทหารทุกคนครับให้กำลังใจพี่น้องประชาชนที่อยู่ในชายแดนทุกท่าน นะขอให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองทุกท่านให้ อยู่รอดปลอดภัย นะครับแล้วก็ส่วนของต้นข้าวนะครับก็ผมเชื่อต้นข้าวและ เอฟ ซี พ่อแม่ทุกคน นะก็จะอยู่ และให้กำลังใจกันและกันต่อไปขอบคุณทุกคนที่ติดตามคลิปจนจบขอบคุณทุกคนที่กดติดตามกดไลค์กดแชร์ไม่ข้ามโฆษณา นะสำหรับคลิปนี้ ขอจบแค่นี้ก็แล้วกันพบกันในคลิปหน้านะครับขอบคุณและสวัสดีครับสวัสดีครับ